คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายแบบหยาบสัสสัสเนื้อหาก็หยาบหยาบเหี้ยเหี้ยคำเตือนยังหยาบเด็กที่อยู่ในท้องแม่ไม่ควรรับชม
Ep 4 ไอสัตว์ใครชอบก็ไม่ต้องกดไม่ต้องทำเหี้ยอะไรนั้นไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้เหี้ยน่า
กูเขียนแบบตรงตัวเลยนะกูตกภาษาไทยอย่าอย่าด่ากูโง่นะ
กูเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ไงไปเลย Let's go
ใครคนสุดท้ายอ่ะ
ส่งแล้วอ่ะไม่รู้อะ
ใครคนสุดท้าย
ใช่นกได้ใครจะรู้แหละฮะ
อะไรอ่ะ
พ่อมึงอ่ะ
อะไรวะเนี่ยใครใครมันเป็นอะไรอ่ะภาษาอังกฤษอ่ะ go to อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมันได้เนี่ยมึงมึงแปลกูดีกูจะได้อ่านกูกูได้ถูก
ไอ้เหี้ยใครอ่ะ
น่าจะไอโตอะ
โอทูฮอที่เจล
คืออะไรวะ
ไปใต้เหี้ยขังคุกในห้อง
โอ้โห กูจะวาดยังไงวะเนี่ย เฮ้ยมันมีให้เขียนตัวหนังสือป่ะหรือว่าเราเราแบบเราต้องพิมพ์เองอ่ะ
ฮะ
เขียนเองได้เขียนเองได้
ของกูนี่กูวาดแบบใครๆก็เห็นเขาก็รู้อ่ะ มีวงกลมสองอันอ่ะแล้วก็แท่งใหญ่ๆขึ้นไปข้างบน
อ๋อมันได้มันได้ไอ้นี่แน่เลยว่ะ
ลบ มึงนะ โจทย์มึงใช่ไหมการที่ลมแรงๆเนี่ย การที่ลมแรงๆ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม
การที่ การที่ลมแรงๆ
ของมึงใช่ไหม
กูไม่ไหวละ
กูกูก็ไม่ไหวกับมึงเหมือนกันนะนบ มึงใส่มึงมึงเอากับกูไหมตอนเนี้ย ฮะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
เฮ้ยกูเอ้ย อุ้ยกูรู้แล้วใครไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยใครไอ้ แตงโม แตงโม
เอาไว้นะกูเป็นคนวาดไอ้ไหนแตงโมอ่ะเดี๋ยวมึงดูโจทย์อ่ะมึงโจทย์แล้วมึงปวดหัวกูบอกแค่นี้แหละ มึงไม่ได้ให้โจทย์เยี่ยนี่มา
แล้วก็ปืนใช่ มัน มันต้องเป็นในนี่ด้วยเพื่อนมันต้องเป็นลูกซอง
ก็เดี๋ยวว่าจะเป็นปืนพกครับน้องๆ แล้วใครว่าไอ้เหี้ย เตะใครอ่ะ
กูวาดเสร็จแล้ว
มึงฟังก่อนนะใครมันวาดแท่งตรงกลางมึงกลม
อืม
กูวาดตามคำใบ้เว้ย กูวาดตามโจทย์เว้ย
นัดเร็วนัด
ทุกคนครับเราก็จะ
มาแล้วใคร
ใครวะเนี่ย
ทำการจุดแล้วก็ยิงไปเลยนะฮะตุ้ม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 
โอ้โหใครมันโดน
โอ้ย
ตุ้ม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 
ต่อยโดนเตะวะ
ผิดผิด ผิดเท่ด้วยว่ะ แตงโม
แตงโมหวาน
อย่าคิดว่ากูไม่เคยดูนะ
เสร็จแล้วอ่ะเชี่ยโคตรง่ายอ่ะ เสร็จแล้วมาละ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
กูรู้
ไอ้นัทเสร็จยัง นัทกดเสร็จสิ้นดิ
เหลือใครสุดท้ายอ่ะ
อ้าวจริงไอ้นัทไง
นัดไง
เดี๋ยวนัดเร็ว
โอ้นัดกดเสร็จที่แล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะพ่อมึงอ่ะได้
ให้คุณอธิบายฉากนี้ คืออะไรอ่ะ เออ
คืออะไรอ่ะ อ่ะเหี้ยเสร็จแล้วสัตว์
เออ
เสร็จแล้ว
วาดหาพ่อมึงอ่ะเหี้ยอย่าวาดเลยดีกว่า
จริง
จริง
อ่ามาดูสิ
มา
ดูสิโตใบว่าอะไร
ไอ้เหี้ยเจอ โกน
โอ้ย
กู
นี่ไงมันคืออะไรวะ
ไม่คือมัน โกเธอคอนที่เจียวอ่ะ
มึงคอย
มันเป็นมีไหมไอ้นกอธิบายนี่รู้มึงรู้
เดี๋ยวแล้วกู ทำไมทำไมกูโดนผลักเข้าไป
เนี่ยโจทย์พ่อมึงไงที่เพื่อนนัดไอ้สัตว์พี่ถามพ่อ มึงจัดกูอ่ะ
สามตอง
ไม่รู้ได้ไงวะไม่รู้ได้ไงว่าปืนปืนใหญ่โกอัพตองอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ไม่ใช่แล้ว
นี่กระสุนแล้ว
เอ้ยแล้วมึงวาดจุดมาเนี่ยนายนะ
เนี่ยพ่อมึงไอ้เหี้ยนัด เดี๋ยวมึงเจอกู สุด ไปให้มึงพีใหม่เฮีย ไอ้ชีวิต
โอ้
นี่ไงนก นี่ไงนก
โห อะไรวะเนี่ยอ๋อกูรู้แล้วทำไมมันมันเป็นหลอดไฟ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันมันไม่ขึ้นเป็นโจทย์ให้กูด้วย
ทำไมมันเป็นหลอดไฟ
กูให้มึงวาดว่าวจุฬาด้วยทำไมวาด
<laughs>
พวกมึงนี่มาสารเลวไอ้ธันวา
ออกไป
โอ้ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยวะ
โอ้ยไอ้มันติดปากเหรอ
มันเป็นอะไรบ้างเนี่ย
ใช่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 
อ๋อ คนเตะต่อย
แล้วทำไมถึงเป็นพระวะไอ้เหี้ย
เคยเยอะ
เฮ้ย ไอคิวเตะโตแต่ทำไมเป็นคนผอมวะกูไม่เข้าใจ
ไอ้ร้านนี้จุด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 เนี่ยสัตว์
ใช่
จุดจุดๆแล้วเขาจะวาดยังไง
เพราะ เดี๋ยวพี่เต้กูเหี้ยเดี๋ยวพี่กู
คิดอะไรไม่ออกกูกู <laughs> มันคิดอะไรไม่ออก
นี่ลูกซองเลย
กูดูอยากรู้ว่าที่มึงว่าแล้วกูงง
เหี้ยจุดจุดจุดทำไมวะ
เอเวียแต่
โอเคโอเคกูเข้าใจละ
ไปแล้วใช่ไหม
กูเข้าใจละ
มันมีหลายโหมด
กูเข้าใจละ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเล่นเล่น
มันมีหลายโหมดเลย
กูรู้ละโอเคกูรู้เรื่องละ
เล่นเล่นอีกเล่นอีก
เออ
อ่า อ
โอเค
วาดให้ได้นะ กูว่าเดี๋ยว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 ต้องมีไอคิวอีกอะ
ไปโชคดี
อืม
<laughs> เดี๋ยวกูหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร ใครมันจะไปตั้งโจทย์วะ
ใครวะ
คือกูนี่แหละ กูมาละ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใครไปตั้งโจทย์นี้มาให้กูวะ อ๋อ
ได้เลยใครคนตั้งโจทย์ได้เลยกูจะจัดให้อย่างหนำใจเลย
อะไรวะ
ทำยังไงให้สื่อเห็นเป็นพี่นพวะ
โอเค
อ๋อเมื่อเช้าพี่นพถือลำโพงไง เมื่อเช้าพี่นพถือลำโพงเนี่ยจะจะคนทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นพี่นพ
กูว่าเสร็จละ ใครมันวาดเป็นใครมันใส่โจทย์เป็นตัวเลขมาให้กูวะเนี่ย
คิว
เดี๋ยวไปก่อนเลยแล้วกัน
<laughs> กูว่าไอ้โตได้ของกูอะ
ว่าเดี๋ยวกูเจอโจทย์โจทย์ต่อไปเนี่ยกูว่าเดี๋ยวกูเจอแน่เลยโจทย์
เนี่ย
แม่
อะไรวะเนี่ยสองบวกห้าเท่ากับลบหนึ่งสิบลบห้าเท่ากับ
โอ้โห ใครเขาวาดนักกล้ามมาวะ
อย่าให้กูเห็นโจทย์กูนะวันจันทร์มึงเจอกูแน่
ไม่มีไม่มีใครไม่มีใคร คอนเทนต์เลยคอนเทนต์
แต่และ
คอนเทนต์
อะไรวะ
ใครเนี่ยเฮีย
<laughs> กูว่ากูได้ของคิวแน่
โอ้ใครมันตั้งโจทย์หาอะไรอะไรออกมาให้กูวะเนี่ย มึงจะใส่เครื่องหมายหานี่มาทำไมวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูขึ้นไปทำความสะอาดห้องละ
ไปเลย
ตอนเนี้ย
โอเค ตานี้ตาท้าย
จบตอนนี้
อะไรวะเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
เออ
ไม่ได้วะ
อ่ะเสร็จแล้ว ง่ายมาก
มาแล้ว
เฮ้ยเร็วๆรีบๆเขียนคำโจทย์คำตอบเร็ว
ใครมันวาดตัวหาอะไรงูทะเลหาอะไรวะ
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูสิ
ไอ้ดูสิ ดูสิ ไอ้โต้
ศาสดาเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด ว่ามันอาจจะประการเนี้ยมึงเนี่ย
เอ้าเฮ้ยกูกูตอบผิดมันมันไม่ใช่ห้าบวกห้าโอ้โห ห้าบวก แย่นะ
คืออะไรอะ
แย่นะ
มันคือชื่อของพี่จอร์จ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่
มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วมาดูนี่เนาะ
ไปดูกับไอคิว
ต่อไปคิวเดี๋ยวนี้ โอ้ย
นี่ไงนี่
พี่นัท
พี่รักกับ
พี่นัทกับยายของ
อะไรกูไม่ได้วาดวะ
โอ้โหยายแข็งแกร่ง
กูไม่ได้วาด
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
แต่กูกูเห็นภาพแล้วนะกูเห็นมันเป็นเลยว่า
มันเริ่มแปลกๆไปเรื่อยๆแล้ว
ไม่กันไกโอ้
กูเห็นมันเป็นอะไรพันๆกันอะกูเลย กูเลยว่าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันไกรู้ไหม รู้ไหม รู้ได้ว่าตับมันหมายถึงอะไรมึงก็น่าจะรู้แหละ
กันไกล
เห็นมันพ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 ันกันในเหี้ยกูว่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแต่เดี๋ยวพี่โต
ชาวชาวนาเจองูเห่างูเห่า
อ้าว
โอ้ยคิว
เห่าเห่า แล้วมึงไปเป็นหมากับงูได้ยังไงวะ
ใช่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 
ไม่เห็น
นี่เป็น
เนี่ย masterpiece ของนี่
ไม่ ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับไอคิวเลยวะ
อุ๊ย
พญานาค
ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับไอคิวเลยวะ
ถ้าใครมาแท็กกูในกลุ่มเนี่ยนะแป๊บนึงนะ
มันแท็กทุกคน แล้วมันต้องเป็นกูวี
อ้าวเหรอ
เอส สามด้วยดิอ่ะ
นี่เจอ masterpiece นี่
เออ
กูรู้แล้วทำไมกูไม่ได้วาดตัวกู
กู
ไอ้นัทมึงใส่ใจให้มันมากกว่านี้ได้ไหมดิ
เออจริงกูกูว่าไม่ได้ยากๆนะไอ้เหี้ยบางว่าง่าย
กูอัด
การผันเพื่อนที่ดีมาก
กูอัดคลิปมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ต่อไปไอ้เหี้ยนัดต่อ
เป็นเป็นการผันเพื่อนที่ดีมาก
ไอ้เกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
กูหมั่นไส้มานานแล้ว
แล้วถือลำโพงด้วยไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่
กูโดนคอนโดนเปลี่ยนนะคอนโดนเปลี่ยนนะ อีคิวโดน
มันเป็นพระอาทิตย์ได้ไงอ่ะ
ตัวนี้อะไรเนี่ย
มันเป็นพระอาทิตย์ได้ไง
ไม่ใช่พระอาทิตย์
แล้วทำไมต้องเป็นกูโดนไอ้นบต่อยด้วยวะเข้าใจอ่ะ
อันนี้มันเป็น
เอ้ยเอ้ยอีกตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วกูไปแล้วอีกตาหนึ่งแล้วจะจบแล้ว
เอออีกตาหนึ่ง
ไปไปไปกดละกดละ
ตานี้ตาท้ายแล้วเดี๋ยวกูไปด้วยตัดต่อนานเกิน
คนขับแท็กซี่ตะโกนบนถนน
ไอ้ไอ้สัตว์เจอสูตรไปที่
อืม
เจอกูแน่ แน่ ไอ้ว่าได้ว่าโอ้โหโคตรโคตรดี
เอ้ยเอ้ยกูงั้นไอ้กูพิมพ์ไม่ได้ เอ้ยเอ้ย นี่เลยโจทย์นี้เลย ตอนนี้
ไอ้ดูซิเดี๋ยวดูซิ
กูไม่ได้ใบเกี่ยวกับไอคิวเลยเว้ย
คือตอนเนี้ยกูต้องการอะไรที่มันแบบทำให้กูวาดได้ง่ายกว่านิ้วกูมันใหญ่เกินไป
เออแบบกูอ่ะไอไอที่ที่กูเคยทำไอ้
โอ้โหแล้วอะไรเกี่ยวกับกูอีกเดี๋ยวกูไม่เข้าใจเลยทำไมต้องเป็นกูเนี่ย
เนี่ย ไอ้เหี้ย เรียกว่ายังไงเนี่ย
ทำไมต้องเป็นกูวะ ใครใครเขาตั้งโจทย์กูวะ
เฮ้ยกูนึกออกแล้วกูนึกออก
เกลียดว่าแล้ว และอินเดียมันวาดยังไงวะ กูไม่เข้าใจอ่ะ มึงทำไปทำไมวะ
กูรู้เลยโจทย์ใคร
ของใครวะมึงบอกมาดิ
ไม่รู้
ของมันเองแหละไอ้เหี้ยว่าใครได้อะ
โหวต ได้นะนบนะ
กูส่งละ
นี่สุดน่าจะเป็นงานที่สวยที่สุดในในเท่าที่กูวาดมาแล้วล่ะ
กูส่งแล้วเหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวกูรอดูภาษาอินเดียก่อน
<laughs> มันมันดูไม่เหมือนภาษาอินเดียมันดูแบบ ว่า เฮ้ยกูยังไม่ทำประตูเลย
ไอ้ let's go
เออเดี๋ยวนะ
ใครวะเนี่ย
ใครเขาวาดแครอทวะ
เชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย
ใครมันวาดไอ้ไอ้ตู่โดนต่อยวะเนี่ย
กูแล้วจะได้ กูรู้เลยโจทย์
แล้วกูได้กูโจทย์อินเดียแดงนี่ไอ้เหี้ย
<laughs> โดนกูไอ้ควาย
เดี๋ยวละ
เอาสีขาวได้แบบนี้
จบตานี้คือกูไปแล้วนะ
อืม
ไม่เชื่อครับ
นบเมื่อไหร่จะลงคลิป
เออเมื่อไหร่จะลงคลิปไอ้สัตว์
นี่แหละมาสองคลิปติดกันเลย
เชนเลยเฮีย
ลงวันไหนลงวันไหนอ่ะ
โหวตเอฟทีบอกเพื่อน
รอตัดต่อก่อน เอ้ยนาฬิกาเป็นเทน
โอเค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 
แล้วคือมึงได้ผลงาน masterpiece แล้วมึงเขียนข้างๆเลยว่าไอคิวอ่ะ แล้วแต่มึงวาดเต้าแครอทนะ ไอมันวาดทุเรศอะไรขนาดนี้มาวะเนี่ย
กูต่อยอดให้
ใช่ใช่ใช่ใครว่าที่อะไรมาใส่กูเนี่ย อินเดียน
อินเดียน
ผลงาน masterpiece ไงเพื่อน รู้จักกับ masterpiece นะ
เออ กูจะทำให้ทุกคนไม่รู้ว่ากูวาดอะไรแล้วมันก็จะ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ทำไมกูกูวะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ทำไมต้องกูกับไอคิววะ ไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะมันคืออะไร
เฮ้ยมันเขียนไงวะ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสร็จสิ้น สิ้น กูเจอภาพไอ้
โอเคกูเสร็จละ
กูเจอภาพนั่งกับปราสาทอ่ะ
กูปวดหัวว่ะไม่ไหว
ไหนดูซิดูซิ นี่เจอพายอายกกำลังสองเข้าไป
อ๋อนี่ นี่ไง ว่าอยู่
พายอายกกำลังสอง
แล้วทำไมมันเป็นนาฬิกาเป็นเทนวะ
มันเป็นเทนได้ไงวะ
จะเป็นทิ้งไงวะ เอาจริงเก็ตเลย ได้เวลาฮีโร่ เดี๋ยวนี้เด็กชายพวกเขาจะโต เนี่ยกู แบ่งงาน
อะไรวะ
masterpiece นกบอก
โอ้ย
คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ดู โตแม่งใหญ่สุดกว่า คิวโดนกูเห็น
กูเห็น
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตองพี่ตองไปดูดิไอคิวไปอินเดีย
ว่าแล้ว ว่าแล้ว ตาอินเดีย
กูก๊อปกูก๊อปแบบเต็มที่เลยนะเดี๋ยวดูดูกูก๊อปแบบ เนี่ยไงเหมือนไหม
ไม่เหมือน
เดี๋ยวมึงดูสภาพกูเดี๋ยวมึงดูสภาพกูไอ้เหี้ย
โอ้ย
ปากพ่อมึงอ่ะ
เหมือนอินเดียอยู่นะ
คิวเป็นคนอินเดีย ต้องต่อยกันดู โอล่า ไอ้ควาย พี่จะมา
กูไม่เข้าใจ สิ่งที่มันทำให้กู
ว่า ไปดูซิจินตนาของอ้อมไปดูซิจินตนาไปดูซิเอาอะไรมาแค่
ใช่มันคือควาย
แครอทแห้งจัด
แค่ตัด พ่อมึงอะ แค่หลอดเดียว
เอ้ย
เหี้ยว่าจะสวยเลยดูแม่งดิ
ดูดูกูว่าสวยกว่ามันอีก
ทำไมมีคิวด้วยวะ
โอ้โห
กูนึกว่าอยู่ที่อินเดีย
ศิลปะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เรียกว่าแค่หน่อย
ทำไมต้องมี ทำไมต้องมีไอคิวอยู่ด้วยวะเหี้ยมันเป็นอะไรวะ
หมดแล้วหมดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูเป็นคนทุกที่ไง
เล่นแบบไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เล่นแบบไหม เฮ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ขอตาอีกตาอีกตาหนึ่งตา
เอาอีกสักตาหนึ่งเอาสักตาหนึ่ง
ตาหนึ่งได้ปะ
ไม่ไม่ไอประเด็นคือแครอทที่กูหมายถึงที่กูหมายถึงพระสงฆ์
ไปได้เราไปไหมไปไหนไปไปไหนก็ไปไหม
เฮ้ยเล่นต่อเล่นต่ออ้าวเฮีย
กลับที่เราไปไหนก็ไป
อ้าวโอเคกูไปละ บ๊ายบาย
คลิปไลค์เชียร์ลงคลิป
Qatar.